สวัสดีจ้า พ้อกันสำหรับคลิปนี้เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเบิ่งวิธีการปลูกบรอกโคลีเด้อจ้า บรอกโคลีแปลงแรกอะจ้าพี่น้อง เลี้ยวลงไปหนานแรกเลยเนาะจ้านี่ ที่เฮากล้าพันธุ์ไว้ เดี๋ยววิธีการกล้าเมล็ดพันธุ์นั่นสิแปะไว้อันลิงก์ใต้คลิปเด้อจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า ก็เป็นกล้าพันธุ์บรอกโคลีจ้า หนานนี่ ต้นประมาณนี้ก็ต้นกำลังพอปลูกเลยเนาะจ้า หลังจากที่เฮาได้ต้นกล้าไปแล้วเนาะจ้า ก็บ่ได้หลกให้เบิ่งเด้อจ้า พอได้ต้นกล้าไปแล้วเฮาก็มาเตรียมแปลงเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้การปลูกไปได้หลายเติบแล้วเนาะจ้า ยังแถวสุดท้ายนี่เนาะจ้า สิมาเฮ็ดวิธีการปลูกให้เบิ่งจ้า วิธีการเตรียมแปลงปลูก เฮาก็ก่นหลุมเป็นแถวยาวแบบนี้เนาะจ้าพี่น้อง แล้วการปลูกระยะห่างของต้นนี่ประมาณ 30 เซนเนาะจ้า ก็ใช้วิธีการเดียวกันกับปลูกที่อยู่นาสระใหญ่เลยเนาะจ้าพี่น้อง ระยะห่างแต่ละต้นก็ประมาณ 30 เซนเนาะจ้า พอเขาแตกกอใหญ่ออกมาแล้วมันก็จะได้จอดหากันพอดีเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็ปลูกอยู่นาเด้อจ้า เป็นนาข้าวก่ำหลังบ้านละจ้า เป็นพื้นที่ที่เขาเคยเฮ็ดนาเนาะจ้านี่ ส่วนวิธีการปลูกเนาะจ้าพี่น้อง ก็เจาะ เอานิ้วเจาะให้มันเป็นรูลงไปเนาะจ้า แล้วก็เอาฮากลงไป แล้วก็บีบบริเวณฮากเบาๆเนาะจ้าพี่น้อง บ่ต้องแฮงเด้อจ้า นี่จ้า กดเบาๆแบบนี้เนาะจ้า หลังจากปลูกเสร็จแล้วบาดนี้ก็หดน้ำให้เปียกเลยจ้าพี่น้อง เอาให้ซุ่มเลยเนาะจ้า นับหลังจากนี้ไปอีก 3 มื้อเนาะจ้าพี่น้อง พอต้นมันติดแล้ว ก็ค่อยมาใส่ปุ๋ยคอกเนาะจ้า ปุ๋ยคอกน่ะจะเป็นปุ๋ยคอกขี้งัวหรือปุ๋ยคอกขี้ไก่ก็ได้เนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าอยู่สวนเฮานี่ส่วนใหญ่ใส่ปุ๋ยคอกขี้ไก่เนาะจ้า เพราะว่าปุ๋ยคอกขี้ไก่มันบ่ฮ้อนเนาะจ้าพี่น้อง ก็บ่ต้องมาระวังเรื่องเค็มเกินแล้วเฮ็ดให้ต้นเปื่อยต้นตายเนาะจ้า นี่จ้า หลังจากปลูกเสร็จก็หดน้ำให้เปียกแบบนี้เลยจ้าพี่น้อง เห็นต้นมันเหี่ยวมันเฉาบ่ต้องตกใจเด้อจ้า เดี๋ยว 3 มื้อมันก็กลับมาสดใสคืนคือเก่าเนาะจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า นี่ วิธีการปลูกก็ง่ายๆแบบนี้เด้อจ้า งามบ่งามจั่งใดก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้า ก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ชื่นชอบคลิปเนาะจ้า ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง ก็สิเอาเทคนิคดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะจ้า สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า